เฮ้ย พวกเรา ตอนนี้เรามาอยู่ในป่าได้ไงเนี่ย เห็นคนป่าหรือเปล่า ระวังจับตัวนะระวังนู่น มีไดโนเสาร์ด้วยพี่เบสค่อยๆหลบ นี่เขาคุยอะไรกันเนี่ยมาดูเร็ว อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ช่องบิงไบ YouTube ก็มาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้เรามาดูสัตว์ต่างๆ เรามาดูสัตว์ต่างๆ สัตว์มีพิษ สัตว์ทะเล สัตว์ปีก และก็สัตว์เลื้อยคลาน น้องไบร์ทพ่อแบงค์เจออยู่ตัวหนึ่ง ที่เราเห็นบ่อยๆอ่ะตอนขับรถอ่ะรู้ปะอะไร ที่มันชอบข้ามถนนน่ะไปพ่อแบงค์พาไปดู เห็นยัง ห้ามจับนะ มันเหมือนของจริงหรือเปล่าไบร์ทเห็นยังตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวพ่ออ่านให้ฟังนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเหี้ย <laughs> เขาบอกว่าตัวเหี้ยเนี่ยเป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่ลำตัวมีลายดอกสีเหลืองพาดขวางทางยาว หางยาว มีขนาดพอๆกับลำตัว โอ้
เขาหรือเรียกว่าตัวเงินตัวทอง
ใช่ มันชอบอยู่ตามคูน้ำริมถนนน่ะพ่อแบงค์ขับรถอ่ะ มันชอบข้ามถนนอยู่ประจำเลย น้องบิงน้องไบร์ทแล้วก็พี่เบสจะมาส่องหอยทาก
ใช่ที่ตึกลูกเต๋า
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาส่องหอยกันว่าจะเจออะไรบ้าง ไปย่างไบร์ทเอาเปิดไฟ เปิดไฟ โอเคอ่ะไปไบร์ทไปส่องเลย โอ้น้องไบร์ท
โอ้ย
เจอหรือเปล่า โอ้โหเต็มเลย ไหนไบร์ทไบร์ทลองส่องตัวนี้หน่อยสิ ตัวเนี้ย โอ้โห ตัวนี้หอยทาก หอย เขาเรียกว่าหอยงวงทองชูปิง ว่าไงครับพี่เบส ไหนไหนหุยอันนี้เหมือนปิงเหรอ
เนี่ยตัวนี้ ใช่มันเหมือนจริงเลย
โอ้ปิงตัวใหญ่อ่ะ เฮ้ยพี่เบสลองไปดูตัวอื่นดิ อ๋อ
ครับ
เขาเรียกว่าหากกล้วยตากสยาม มีตัวไหนอีก โอ้โห
โอ้โห
โอ้นี่มันแว่นขยายอันใหญ่อ่ะส่องแล้วเห็นหอยตัวใหญ่ มองเห็นไหม ต้องใช้แว่นขยายปะ ไหนลองใช้แว่นขยายสิ ไปใกล้ๆอีกใกล้อีก โอ้โห เห็นเลย อันนี้เขาเรียกว่า
หอยทากมีพิษ
โอ้ยมีพิษเหรอ
เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรนะครับ
มา พี่เบสพาไปดูอะไรเฮ้ยตรงนี้มีอะไรพาเต็มเลย
ปลาสิงโตใช่ปะ
ใช่ อันนี้คือปลาสิงโต อันนี้นะครับ อันนี้ ปลาสินสมุทร บ้าง
อันนี้คือปลาวัว
ไหนไหนไหน
ปลาวัว
ไหนโลกพี่เบส
นี่ปลากระเบน
ปลากระเบน ไหนพี่เบสแล้วอันนี้ปลาอะไรครับพี่เบส
ปลา ปลา ปลา
ปลากระลังหน้าหงอน
ปลากระลังหงอน
ปลากระลังที่ได้มันก็อ่านยากปลากระลัง ตัวเนี้ย ปลาปักเป้าหนามทุเรียนที่เราเคยถ่ายกันแล้วอ่ะ น้องบิงน้องไบร์ทพ่อแบงค์เจอสัตว์ตัวใหญ่ เราไปดูสัตว์ตัวใหญ่กันไปเร็วไปดูสินู่นนู่นเฮ้ยเฮ้ยเหมือนของจริงเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าไปจับนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กระสู้
ใช่เหรอ
ใช่กระสู้มองเราอยู่
กระสู้มันเป็นสัตว์สูญพันธุ์ป่ะหรือสัตว์
ไม่อันนี้น่าจะเป็นแรดนะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะช้างหู ว้าวช้าง โอ้ยช้างมันมีน้ำตาอย่างเงี้ยเหรอลูก
อุ้ยปลาพยูน
อุ้ยปลาพยูน
อันตรายนะ
อันตรายป่ะ
น่าจะอันตราย
ปลาพยูนอ่ะ อันนี้ปลาอะไร dolphin dolphin เนี่ยใจดีนะ dolphin อ่ะ dolphin อ่ะชอบเล่นกับเด็กๆเหมือนในหนังเหมือนที่ไบร์ทดูอ่ะเรื่องบาร์บี้อ่ะใช่ไหมเนี่ยตัวนี้เลย dolphin เนี่ย หมูป่า หมูป่า ใช่สิหมูป่าอุ้ย อันนั้นน่ะหมียืนอยู่ข้างช้าง อ่านให้เดี๋ยวให้มันคิดบอกนะว่าอันนี้คือตัวอะไรน่าจะเป็นตัวนิ่มนะ นี่ไงเก็บ ลิ้นชวา ใช่ทีแรกนึกว่าตัวนิ่ม
อันนี้มันเป็นโซนอะไรอ่ะ
โซนดอง
ดองสัตว์ไว้อ่ะให้พวกเราดู
เป็นสัตว์ของจริงใช่ไหม
ใช่ของจริงที่ดองไว้
ไปเราไปดูกัน เอาตัวนี้ก่อนเลยตัวที่หนึ่งก่อนเลย โอ้ตัวนี้ ตุ๊กแกบ้าน อันนี้กิ้งก่า
กะหัวสีฟ้า
เต่าเขาเรียกว่าเต่า
เต่านา เต่านา
เต่านากิฟดูงูดิ งูเห่าพ่นพิษ ใหญ่มากอ่ะนะ นี่ต่อไปเรามาดูผีเสื้อกันผีเสื้อแบบต่างๆเต็มไปหมดเลย
ตัวใหญ่สุดเลย
โอ้ผีเสื้อ เฮ้ยพวกเราตอนนี้เรามาอยู่ในป่าได้ไงเนี่ยไปพ่อแบงค์เจออะไรไม่รู้ เป็นเหมือนคนป่าเลยอะระวังนะข้างหน้ามีคนป่า เห็นคนป่าหรือเปล่า ระวังจับตัวนะระวังโดนจับตัวอุ้ยนี่ไงนู่น มีไดโนเสาร์ด้วยพี่เบสค่อยๆหลบ พี่เบสเดินไป คนป่าได้ยินยัง นี่เขาคุยอะไรกันเนี่ยมาดูเร็วอ๋ออันนี้เขาเรียกว่ามนุษย์ถ้ำ มนุษย์โฮโมฮิโรดัส โอ้เขาทำอะไรอยู่ในถ้ำเนี่ย อ๋อเขานอนในนี้ไงลูกเด็กๆเนี่ยอันนี้สมัยก่อนน่ะตอนที่เป็นมนุษย์ยุคหินน่ะเขาก็มนุษย์อ่ะคนเราอ่ะก็จะนอนอยู่ในถ้ำแบบนี้แหละคุยกันแล้วก็กินข้าวกันแล้วก็ ล่าสัตว์เอามากินในถ้ำดูสิ โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
เราอย่าไป ถือไม่ได้เราจะ
โอ้คอยาวมาก โหไบ เจออีกแล้วสยามไซโมเรนัสอีสานแอนติส